สวัสดีค่ะ เช็คซาวด์แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มค่ะ ถือว่า ทำเวลาได้ดีอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มตั้ง สี่โมงแลง ใช้เวลาสี่ชั่วโมงค่ะ ตั้งเวที สุดยอดมากค่ะ ทีมเวที
ไปจังไดไปจัง
ปาดใช้เวลาสี่ชั่วโมงอ่ะ แม่นบ่ อีหลี สี่โมงแลงแม่นบ่ ฮะ มี เดี๋ยวสั่งโดนัทมาให้กิน ฮะ โอ้ว่าเป็นโดนัท ปาด สุดยอด เออเออ
เออตอน
อยากกินอย่างมื้อน่ะ โดนัท <laughs> ยังก็จะ <laughs> เออ มื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยย่างเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นบ่ไกล มื้ออื่นบ่ไกลเด้อ ฮะ ปาดอยู่ในป่าพุ่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่องเหรอ
โทษที เดี๋ยวหาให้ มันมีหม่องซื้อบ่หือ <laughs>
มาจะได้โต
อลิส
หาร้อย
อลิสสุดยอดสิ อะไรนะ โซเชียลไม่ใช่สุดยอด
ซื้อบัตรเขามาเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
มาหอดจอดถึงแล้วค่ะ
อยากได้เสือสั่นค่ะ ทีมงาน เวทีอยากได้เสือสั่น โอ้ เอฟ ซี มานั่งรอแล้วค่ะ จ๋า อะไรนะ วาย
พูดภาษา
<laughs>
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องของมหอด
มา มา เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ย ลาบอกกล้าพอดอกเด้อ ขอบคุณเด้อ น้ำใจ ที่เชิญน้องไปงาน แต่ง ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจยังรักอะไรยังให้บาดเชิญกับคนหัวใจถูกเมินที่ยังเชิญที่ไปร่วมงานยินดองส่งซองชมพูบอกให้รู้ถึงความโอฬาร กลิ่นซองหอมทรมานการแต่งงานประหารดวงใจ จะลองมันจอยใจลงมาได้อยู่ที่ฉันมาแล้วว่าจะแปลว่าใช้เป็นคน จากหัวใจคนไทยฮักเจ้าเอิ้นหวานเบาเบา ทั้งใจ เด้อ ว่า มา เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่น้องอยู่ภายนอกของมีคุณไว้เข้าสู่ภายในนะครับในวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับ
ค่ะ ตอนนี้หมอลำมารอแล้วค่ะเริ่มการทำการแสดงเลยค่ะ
พี่น้องอาคารสถานที่นะครับที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านข้างด้านหลังนะครับที่ทำการแสดงสาวน้อยแพร่แพงวันนี้นะครับเราขออนุญาต
มาเลยค่ะกิ่งแก้ว ซอยสิบสามค่ะ หลังปั๊มปตทค่ะ
ทำมาหากินสักครึ่งคืนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอความเมตตากับพี่น้องทุกๆท่าน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ระบบแสงวันนี้เราอาจจะส่องสูงไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าติดอยู่ที่การบินนะครับหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณกำนันแกละเอ็น